สวัสดีค่ะ อายจาก Beat of I นะคะ กลับมากันอีกลุคนะคะ วันนี้กับลุคคุณรันนะคะ จากสายลับรักป่วนนะคะ โดยแสดงโดยคุณพลอยเฌอมาลย์นะคะ ก็ ลุคนี้ตอนไอดูละครไอชอบมากเลย เพราะว่าสีแบบ จัดจ้านแล้วก็ การแต่งตัวของพลอยลุคนี้แบบเลิศมากชอบนะคะ ชอบอะไรแต่งการแต่งหน้าแบบนี้ เลย เอามาทำ how to นะคะ เป็น inspiration กับ makeup how to นี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปชมกันดูนะคะว่า ค่ะ เริ่มลงรองพื้นกันก่อนนะคะ ด้วย L'Oreal Lucense Magic ค่ะ ไอจะใช้2สีนะคะ เป็นสีN2 นะคะ กับ G7 ค่ะ เราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำหมาดๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตากันนะคะ กลบแพนด้าของเรานะคะ ด้วย NYX HD Concealer ค่ะ สีที่ไอใช้คือ CW05 นะคะ ก็จะลงบริเวณรอยคล้ำใต้ตานะคะ แล้วก็ ส่วนพวกรอยดำกระอะไรพวกนี้นะคะ ไอจะใช้ตัว NARS Creamy Concealer ค่ะ สีคัสตาร์ดนะคะ เป็น หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลง ตัวครีมบลัชกันนะคะ วันนี้ใช้ครีมบลัชของ Topshop ค่ะ สี Head Over Heel นะคะ จะเป็นสีออกแนวสี มัน ส้มๆ ชมพูส้มๆนะคะ
Are you gonna settle down now? You've been playing
ค่อยๆใช้นิ้ว blend เกลี่ยนะคะ ให้สีมัน เนียนไปกับผิวเรา หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ Shading Stick กัน อันนี้เป็น Shading Stick ของเซซานค่ะ
You've been playing for too long now.
ใช้ไปบริเวณกรอบหน้าของเราเลยนะคะ
Waiting for you.
ต้องค่อยๆเกลี่ย ไม่ให้มันเป็นปื้นๆเนาะ กับใช้ ที่จมูกของเราด้วยนะคะ ใช้นิ้ว
Rush. You can't see the things you're doing, but all they desire is just to have you, just to love you, just to treat you right.
หลังจากนั้นนะคะเราจะเซตทุกอย่างให้อยู่กับที่ด้วยการเซตด้วยแป้งฝุ่นค่ะด้วย Merrezca นะคะ Perfect Face Powder นะคะสี 21 Light Nude ค่ะ
So time to pick and choose now. Are you gonna settle down now?
ไม่ต้องใช้แป้งเยอะมากนะคะเราแค่เซตให้มันทุกอย่างมันอยู่ตัวเฉยๆ มันจะดูแห้งไปนะเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้ใช้มิเล่ค่ะ รูปทรงคิ้วเขียนเป็นค่อนข้างตรงนะคะ ถ้าดูจากรูป reference ที่คุณพลอยแต่งในเรื่องก็จะเป็นคิ้วตรงๆนะคะ ไม่โก่งมาก
Hearts of the world, damn girl, you'll never get them
ก็จะใช้ตรงส่วนที่เป็นหัวพู่กันนะคะ เบลนสีคิ้วให้เรา
Gotta love her, gotta treat her right.
หลังจากนั้นเราจะใช้ตัว Brow Mascara นะคะ วันนี้ใช้ของ Intuit ค่ะ
Gonna take you a while. You can't see what they're all thinking, but I'm telling you.
ต่อไปก็จะแต่งตากันนะคะ วันนี้อายใช้ พาเลตจาก Naked 1 นะคะ สีแรกที่จะใช้คือสีซินค่ะ ทาให้ทั่วเปลือกตาของเราเลย หลังจากนั้นนะคะใช้สีโทสต์ ตรงบริเวณ หางตานะคะ ขึ้นมาโดยใช้แป้งหัวแบนๆนะคะ
Time to come back home, there's someone waiting for you. So time to pick and choose now. Are you gonna settle down now? You've been playing for too long now.
ใช้สีโทนนะคะ เช่นกันทา ที่ขอบตาล่างของเราด้วยค่ะ ทาเข้ามาแค่ครึ่งตาก็พอค่ะ ให้มันดวงตามันเข้มขึ้นนะคะ ด้วยสี Dark Horse อีกนิดนึง นิดเดียวพอนะ ไม่ต้องเยอะ
Damn girl, you're thinking it ain't trouble to crush. Damn girl, that innocence just gives you a rush. You can't see the things you're doing, but all they desire
จากนั้นนะคะเราจะเพิ่มอายแชโดว์ตรงเปลือกตาข้างบนเรานิดนึงนะคะ ด้วยสี อายแชโดว์นะคะ จาก Candy Doll ค่ะ สี Romantic Pink นะคะ แค่บริเวณกลางเปลือกตาเราตรงนี้ ส่วนบริเวณหัวตาล่างนะคะ จะใช้สี Virgin จาก Palette Naked นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกรีดอายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์เป็นอายไลเนอร์จากมีนะคะ สีดำ ส่วน Inner Eyeliner เราจะใช้ตัว Maybelline กันนะคะ Color Show สีน้ำตาล หลังจากนั้นดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันค่ะ วันนี้มาสคาร่าไอใช้ของ Seventeen นะคะ ตัว Draw Up ค่ะ โอเคค่ะ พอดีกี้แอบแวบไปติดขนตาปลอมมานะคะ ก็ ใช้ขนตาปลอม ไม่หนามากค่ะ เป็นรุ่นฟูๆบางๆนะคะ ก็ ให้ตามันดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ สีแก้มที่จะใช้สีแรกนะคะ เป็นสี จาก MAC นะคะ สีแมลบ้าค่ะ ปัดบริเวณโหนกแก้มนะคะ ใช้วิธีปัดขึ้นเนาะ สีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีส้มแบบ ส้มแทงเจอรีนจริงๆอะส้มมากๆ แต่ ไอ จำไม่ได้ว่าสีนี้มันคือสีอะไร <laughs> ซื้อมานานแล้ว แล้วก็ แพ็กเกจมันแตกไปนะคะ ไอก็เลยเอามา บีบอัดใส่ใน ตลับนา ที่ ปัดบริเวณ โหนกแก้มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา highlight shading กันนะคะ เป็นแบบฝุ่นนะคะ ตัวที่จะใช้คือตัวของ Seventeen ค่ะ Defend and Conquer Contour Kit นะคะ ก็จะเริ่มจาก contour ก่อนนะคะ กลับมาที่แป้งของเรานะคะ ก็ เขียนอายไลเนอร์ทับนะคะ บริเวณที่เป็นกาวติดขนตาปลอมที่มันเลอะๆหรืออะไรเงี้ยเก็บให้เรียบร้อยนะคะ
Waiting for you.
โอเคค่ะ มาถึงจุดไฮไลท์ของเรากันแล้วนะคะ คือสีปากนั่นเอง สีที่พลอยเขาทาเป็นแบบสีแดงสดนะคะ ก็เลยจะใช้ตัว MAC Russian Red นะคะ นี่นะคะ สีจะเป็นแบบนี้ ไอไปเจออีกอันนึงนะคะ ที่ราคาเบากว่า เผื่อเพื่อนๆเอาไว้เป็นตัวเลือกนะคะ ของ Maybelline นะคะ ตัว Color Show ค่ะ จากไอรุ่น Color Show Big Apple นะคะ สี Cosmopolitan Red นะคะ ไม่คล้ายมากแต่ก็ทาบนปากก็โอเคนะ เป็นสีแบบนี้ค่ะ ยาที่ทาบนปากนี่คือจะเป็น MAC Russian Red นะคะ
So time to pick and choose now. Are you gonna settle down now? You've been playing for
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับลุคคุณรันนะคะ
for you.
ไงพอได้ไหม ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทำผมมานะคะ ให้เหมือนคุณรันในฉากนั้นนะคะ นี่ค่ะ finish look ของเรา หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ก็ยังไงอยากดูคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ ว่าอยากให้ไอทำลุคแบบไหนแต่งหน้ายังไง สีโทนไหนอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ หรือว่าจะมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงขอบคุณค่ะที่ติดตามชมคลิปของไอจนจบนะคะ เรากลับมาเจอกับคลิปวิดีโอหน้ากันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
I know it's gonna take you a while. You can't see what they're all thinking.